โยมกำลังคิดเรื่องอะไรนานๆเนี่ยรีบวางซะ นะ อืมอย่าปรุงแต่งอารมณ์ใดไปนาน เข้าใจไหมอืม เพราะว่าขณะที่โยมคิดเรื่องอะไรเนี่ย นั่นคือวิญญาณเราเนี่ยไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้ว โยมต้องรู้สัจจะความจริงตรงนี้ และถ้าโยมตายไปในขณะนั้นโยมกำลังจะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดี มีส่วนแห่งอบุญก็ดี ถ้าโยมคิดอกุศลโยมก็ไปอบายก่อน ถ้าโยมคิดกุศลโยมก็ไปสุคติก่อน เห็นไหม อืม เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ พระองค์ตรัสว่า ถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเห็นไหม โยมคิดเรื่องอะไรนิดเดียววิญญาณไปตั้งแล้วนั่นนั่นน่ะ